ถ้าทำงานในไทยคือได้เงินน้อย ไม่มีเงินเก็บอะค่ะ ก็เลยคิดว่าจะไปทำงานที่ญี่ปุ่น เก็บประสบการณ์ เก็บภาษา และเอามาต่อยอดในไทยค่ะ เพื่อที่จะได้เงินเดือนสูงขึ้น ก็เลยตัดสินใจมาโครงการนี้ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
เป็นโรงเรียนที่สอนภาษาแบบสนุกมากค่ะ เล่นเกมไปด้วยเรียนไปด้วยวุ้นชอบมากค่ะ เซนเซ่จะอธิบายให้เราเข้าใจค่ะ ถ้าบางคนไม่เข้าใจก็เซนเซ่จะอธิบายให้ใหม่ค่ะ เซนเซ่สามารถแบบดูแลนักเรียนอะค่ะ ทุกคนเลยค่ะ เขาใส่ใจนักเรียนค่ะ เมื่อก่อนวุ้นก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลย มาที่นี่คือวุ้นได้เปลี่ยน เซนเซ่คือปรับบุคลิก ตอนนี้คือวุ้นเป็นคนที่พูดเยอะขึ้นค่ะ แก้แสดงออกด้วยค่ะ มาอยู่ที่นี่คือเซนเซ่เขาจะสอนเรื่องการจัดของเก็บของ แยกขยะ แยกสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วทิ้งค่ะ ตอนนี้คือวุ้นทำเป็นนิสัยของตัวเองแล้วค่ะ ตื่นขึ้นมาคือวุ้นเจอโคโจเซนเซ่กับหญิงเซนเซ่แล้วค่ะ โคโจเซนเซ่บอกว่าแม่วุ้นกำลังเดินทางมาแล้วนะ วุ้นไม่เป็นไรแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่าอบอุ่นมากเลยค่ะตอนนั้นค่ะ ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายโคโจเซนเซ่ก็จะช่วยทุกอย่างค่ะ คือตั้งแต่วุ้นเกิดมาคือไม่มีใครช่วยเหลือวุ้นได้ขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณโคโจเซนเซ่ทำให้เราอบอุ่นแบบมีกำลังใจค่ะ หญิงเซนเซ่บอกว่าวุ้นอะยังไม่สามารถสัมภาษณ์งานได้นะตอนนี้ค่ะ ให้ร่างกายของวุ้นแข็งแรงก่อน ก็ตอนนั้นคือรู้สึกเสียใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แม่ก็พูดให้กำลังใจ ถ้าหายแล้วก็สามารถไปได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากค่ะ วุ้นก็พยายามค่ะ พยายามเรื่องเรียนค่ะ ออกกำลังกายด้วยประมาณนี้ค่ะ ก็หัดเดินนะคะ เรียนออนไลน์กับชินเซนเซ่ค่ะ ตอนแรกวุ้นคิดว่าเขาแบบเขาจะยุ่งไหม เขาจะมีเวลาสอนให้เราหรือเปล่าประมาณนี้ วุ้นก็ดีใจค่ะที่เซนเซ่เขาเข้ามาสอนให้ ก็ตอนนั้นคือรู้สึกดีใจมากค่ะ ความรู้สึกคือ ดีแบบดีใจแบบพูดไม่ถูกเลยค่ะว่าวุ้นได้งานนะคะ คือวุ้นประทับใจมากคือวุ้นสามารถแสดงศักยภาพให้คนที่เขามาสัมภาษณ์งานรับวุ้นเข้าทำงานค่ะ พอได้เรียนเยอะแล้วก็ทำให้เราได้มั่นใจในตัวเองว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ค่ะ